กันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้พาเราสั้นเรื่องไปเที่ยวงานวัดกันเย่เย่ไปดูกันเลยนี่ลูกเสร็จหรือยังจากพี่เสร็จตั้งนานแล้วเนี่ยเสร็จแล้วค่ะ อืม เจ๋งเลย มาให้มันก็ไปได้เลยนะลูกมาให้มันก็ขึ้นรถกันเลย เดี๋ยวงานเขาจะปิดกันหมดค่ะคุณแม่วันนี้หนูดีใจจังเลยอ่ะคราวก่อนนะหนูไม่ได้ไปเลยอ่ะเพราะว่าไปไม่ทันนะคะคุณแม่ก็ใช่นะสิลูกมาเลยวันนี้เนี่ยดูเหมือนจะคึกคักกว่าทุกปีเลยนะลูกใช่ค่ะทุกคน ใช่ค่ะพูดผิดพูดผิดเมื่อกี้ก็ขอโทษด้วย ขอโทษด้วยค่ะ มาลูกรีบขึ้นรถกัน โหคุณแม่คะยังไงหนูก็ต้องรีบขึ้นรถอยู่แล้วค่ะเพราะหนูชอบงานนี้มากเลย อ่าถ้าหนูชอบงานนี้เนี่ย เขาก็มีแบบให้ซื้ออะไรพวกนี้เยอะเลยนะจ๊ะลูกค่ะคุณแม่นี่ไงหนูได้ชอบ แหมหนูชอบเนี่ยทุกปีเนี่ยหนูจะไปทุกปีทุกปีเนี่ยแม่ก็จะมาหาหนูทุกปีเลยนะคะ ใช่จ้ะลูกมาไหนดูซิมีที่จอดไหม ดูเหมือนจะไม่มีที่จอดนะคะคุณแม่อะ ถ้างั้นแม่ไปจอดตรงนี้ก็ได้ จอดตรงไหนเหรอคะเดี๋ยวก็รู้เองนะแม่บอกไม่ถูกอะมันแบบ มันแบบตรงนี้อาจจะเดินไกลนิดหน่อยนะ ค่ะคุณแม่มาลงมาจ้ะมาลูกไปกันต่อจ้ะวันนี้หนูอยากกินอะไรเอ่ยแม่คะหนูอยากกินหลายๆอย่างเลยค่ะมาผมก็อยากกินเหมือนกันครับอยากกินเหรอจ๊ะลูกใช่ครับใช่ค่ะหืม ได้จ้าแปลว่าแม่เนี่ยจะซื้อให้หนูกินทุกอย่างเลยค่ะแม่วิ่งหน่อยได้ไหมคะหนูอยากกินแล้วอ่ะ นี่มันก็ใกล้เที่ยงแล้วด้วยอะค่ะจะได้กินข้าวเที่ยงไปเลยชาหรูมาเลยมา วิ่งเลยนะลูกแหมวันนี้นี่หนูเลือกชุดได้สวยมากๆเลยส่วนหนูนี่ก็เลือกชุดที่แบบสีสันมากๆเลยนะจ๊ะแต่ทำไมแม่เลือกสีแบบนี้อะจ๊ะทำไมแม่เลือกสีแบบนี้อะคะก็แม่ชอบอะมันแบบเป็นแนวสไตล์ของแม่เลยอะ <laughs> มาลูกรีบเดินมาเดี๋ยวรถชนตรงนี้มีบันไดด้วยเนี่ย มาเร็วโอ้โหนี่เขาเอาศาลพระภูมิของซากุระ ของ ของซากุระมาวางด้วยนะเนี่ยไหนครับผมอยากรู้อ่ะนี่จ้ะโหปีหน้าหนูมาไม่ทันนี่หนูไม่ได้เห็นเลยนะใช่จ้าลูกแหมลูกใช่จ้าลูกแหมเดี๋ยวเขาก็ยกศาลพระภูมิไปไว้ที่อื่นเองแหละ มาไปกินอะไรต่อลูกเดี๋ยวไปยุ่งกับศาลพระภูมิยกเลย ครับคุณแม่หนูอยากยกอะยกไม่ไหวเหรอลูก ขอโทษนะคะทุกคน ยกไม่ไหวเหรอลูกจะไปยกไหวได้ไงหนักก็หนักครับหยุดเปิดสักทีเถอะครับนะลูกอยากกินอะไรหนูนี่มีคนขายเดี๋ยวเนี่ย อยากกินน้ำแข็งใสไหมจ๊ะลูก ผมไม่อยากกินน้ำแข็งใสอ่ะมันเย็นปากมันเย็นฟันอ่ะหนูก็ไม่อยากกินนะคะมาลูกกินอะไรต่อดีเอาไส้กรอกไหม หนูไม่เอาค่ะผมเอานะครับอ่ะเดี๋ยวแม่ซื้อให้นะจ๊ะ อ่ะลูกแม่ซื้อให้แล้วนะหนูจะกินก่อนไหมลูกไม่กินครับ หนูไม่ชอบไส้กรอกอะค่ะมันเหมือนเป็นไส้กรอกอีสานอะไรก็ไม่รู้อันนี้อะไรผมไม่เอานะครับหนูก็ไม่เอาค่ะจ่ายไหมผมไม่เอานะครับมันติดฟันหนูเอาค่ะโอเคเดี๋ยวแม่ซื้อให้นะ มาลูกได้แล้วนะหนูขอกินเลยได้ไหมคะได้สิลูกมา อ้าวพี่มาแย่งหนูกินได้ไงอะ เอา อ่ะเนี่ยเอาไป ทำเป็นโวยวายไปได้ ก็แค่แกล้งหน่อยอย่าโวยวายกันลูกเดี๋ยวตีกลางสนามเลยเนี่ย คนอยู่แม่อายนะลูกครับอันนี้เอาไหมลูกไม่เอาครับหนูก็ไม่เอาค่ะแหมทะเลาะกันกลางสนามแหม เอาไหมลูก หนูเอาค่ะ หนูเอาค่ะผมก็เอาด้วยครับอ่ะ ขอไส้กรอกอ่ะขออันนี้สองที่นะจ๊ะ ครับ โอเคลูกกินเลยไหมผมขอกินก่อนเลยนะครับหนูค่อยกินวันหลังค่ะ จ้าลูก โหโหโหน่าอร่อยจังเลยครับอ่ะกินเยอะๆนะลูกหนูไม่กิน หนูยังไม่กินใช่ไหมลูกใช่ค่ะอันนี้หนูกินไหมลูกไม่เอาค่ะ อันนี้หนูเอาไหมลูกไม่เอาค่ะหนูไม่เอาของกินแล้วลุงก็ไม่เอาของกินแล้วเหมือนกันครับ อืม ใครอยากได้นี่ไหมลูกผมอยากได้ครับหนูก็อยากได้ค่ะอ่ะหนูอยากได้ไหนเลือกเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่ซื้อให้จัดหนักเลยขอเอาอันนี้สองอันนะคะได้ค่ะ นี่เลยครับจ้า แม่ค่ะหนูอยากกินลูกชิ้นแล้วอ่ะลูกมาหนูถือลูกบอลก่อนดีกว่าค่ะแม่ โอเคจ้ะลูก ผมก็อยากถือครับโอเคจ้ะทำไมพี่ โอ้หนูอยากได้นะน่ะไม่เอาพี่อยากได้อย่าทะเลาะกันลูกอันไหนมันก็เหมือนเหมือนกันนี่แหละแม่ค่ะหนูอยากกินลูกชิ้นนะแต่ผมอยากกินลูกชิ้นอะลูกอันนั้นของน้อง เห็นไหมพี่ อ่ะลูกกินนะลูกค่ะคุณแม่ ที่อ่ะเหลืออีก อ่ะที่เหลือหนูให้คุณแม่กินเลยค่ะจ้าลูก โหอร่อยจังเลยอ่ะ แม่ค่ะหนูอยากทำบุญก็ดีนะจ๊ะลูกมาให้นั้นไปทำบุญกันนะ ค่ะคุณแม่ มาแล้ว โอ้ลูกบองสวยมากเลยอ่ะมาวิ่งตามไม่ทันนะลูกแม่จับมือหนูหน่อยไม่เอาแม่จับมือผมดิ ตอนนั้นแม่ก็จับมือน้องนะไม่เอาลูกเป็นพี่ก็ต้องเสียสละโหแม่ลำเอียงลำเอียงไงลูกเดี๋ยวก็ตีกลางสนามเลยนี่ โหแม่ ไม่ต้องลูกแม่ก็ซื้อให้ทั้งสองคนแล้วไม่ต้องมาแย่งกันจ้ะ เขาส่งมาให้แม่จะไปรู้ไหมล่ะ เออถ้าแม่รู้นะแม่ซื้อนะให้สองคนแล้วเพราะมันก็สวยดีแต่แม่ อันนั้นมันเหมาะกับผู้หญิงมันไม่ได้เหมาะกับผู้ชายแหมอะไรมันก็เหมือนเหมือนกันจ้ะลูกแหม ให้นายไปทำบุญทีละคนนะเดี๋ยวแม่ขอทำบุญก่อน ลูกๆลอยตรงนี้นะค่ะแม่ โอเคลูกเดี๋ยวแม่ไปทำบุญก่อนนะเดี๋ยวพาไปทำบุญด้วยกันพี่เอามานะอย่าแย่งกันลูกเดี๋ยวก็ตีกันสนามซะเลยนี่ จริงเลย มาลูกไปทำไปไปทำบุญบัตรลูกไม่ต้องแบบ ค่ะคุณแม่ เฮ้ยพี่จะไปไหนอะเอาก็พี่จะทำบุญก่อนแหละนี่ลูกให้น้องทำบุญก่อนโหแม่เห็นไหมพี่เขาก็ตามลำดับกันทั้งนั้นแหละพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แม่แล้วแต่น้องแล้วแม่แม่คนไหนที่จะรักลูกไม่เท่ากันล่ะลูก นี่แน่ เหมือนขึ้นสวรรค์เลย ระวังอันนั้นหลุดนะลูกค่ะแม่ มา อ่ะ มา มาตาผมนะอาลูกไปเลยจ้าลูก ค่ะครับครับโอ้โห พี่เป็นกระเทยนี่ลูกอย่าว่ากันเห็นไหมแม่รักฉันแล้วแม่ก็รักเท่ากันแหละลูกเฮ้ยจริงๆเลยนะ จะทำอะไรอีกไหมลูก เอิมอยากอีกครับหนูก็อยากอีกค่ะอยากไปไหนลูก หนูอยากตีกลองอะตีกลองใช่ไหมลูกถ้าตีกลองก็สนามเด็กเล่นเลยจ้าค่ะคุณแม่ อืม เขายังไม่ยกศาลพระภูมิอีกเหรอเนี่ย น่าจะยังนะคะคุณแม่ มาไปมาไปซื้อกัน แม่ทำไมแม่ไม่จับมือหนูอ่ะ เอาก็แม่จับมือหนูหลายครั้งแล้วก็จับมือพี่บ้างสิลูก โหแม่เห็นหน้า เป็นไงล่ะนี่ลูกอย่าทะเลาะกันใบเตยคอปเปอร์โหแม่ นี่อย่าทะเลาะกันเดี๋ยวก็ตีกลางสนามซะเลย อืม ไม่ต้องโหแม่เลย เป็นพี่ก็ควรที่จะดูแลน้องเลยนะไม่ใช่มันทะเลาะกันวันๆเนี่ย โหแม่ ทะเลาะกันวันๆไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะ อ่ะใครจะไปตีกลอง ลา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  ฮู้ฮู้ฮู้ แม่นี่นักเต้นเลย มามาเต้นกันลูก ครับคุณแม่ค่ะคุณแม่อ้าวมาเต้นกันสิลูกไม่อะผมไม่เต้นนะแม่ แม่ค่ะหนูตีกลองได้ไหมอะคะ ได้สิลูกไปตีเลยโหแม่ผมอยากตีกลองเหมือนกันเดี๋ยวรอน้องตีเสร็จก่อน มาลำกับแม่นี่มาผมไม่ลำแล้วอ่ะแม่ก็ไม่ลำเหมือนกันแล้วเมื่อยมือไปหมดแล้วเนี่ยลูกตีดีๆนะจ๊ะลูกมาให้แม่ไปด้วยไหมค่ะคุณแม่เดี๋ยวหนูรออยู่ตรงนี้นะพอน้องตีเสร็จเดี๋ยวแม่จะขึ้นมาบอกหนูโหแม่เป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องบ้างสิลูกก็ได้แม่ มาลูกฮ่าฮ่า ไม่ต้องมารอพี่เขาเลยจ้ะแหมแม่ตามใจหน่อยเนี่ยเอาใหญ่เลยนะค่ะคุณแม่ ตีเลยลูกค่ะ ตีเลยใช่ไหมคะคุณแม่ใช่ลูกโอ้โหลูกตีเก่งจังเลยอ่ะหนูเคยไปซ้อมตีเต้นเต้นมาแล้ว โอ้โหลูกเก่งเก่งเก่งแม่อยากเก่งตรงไหนเลยนี่ลูก เดี๋ยวแม่ก็ตีกลางสนามเลยแม่ไม่กล้าหรอกเดี๋ยวแม่เอาอันนี้ตีเลย เฮ้ย อย่าหาแม่ไม่กล้านะเดี๋ยวจะโดนตีขาลายไม่รู้ด้วย โหลูกตีเสร็จจัง เฮ้ยรีบๆตีเด็กจะเล่น นี่ลูก แม่นี่ หืม แม่ค่ะหนูอยากตีแล้วให้พี่เขาตีบ้างสิลูกค่ะให้พี่เขาตีบ้างนะลูกค่ะคุณแม่หนูไม่ใช่เป็นคนปากเสียปากมาเหมือนพี่เขาอยู่แล้ว ก็ว่าแรงเกินไปนะลูกค่ะคุณแม่ ลูกลูกไปตีกลองต่อ ค่ะคุณแม่ ผมอยากตีกลองจะแย่อยู่แล้วครับจ้าลูกที่จริงแม่ก็รักลูกเท่ากันนะครับผมขอโทษนะคะที่ผมว่าแม่ไม่เป็นไรจ้ะ ตีลูกตีเลยนะลูกครับแม่อ้าวทำไมเรามาอยู่ตรงนี้อ่ะ ฮ่าฮ่า เอามาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนมันเป็นบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะมาลูกให้นั้นแล้วแสดงใหม่ก่อนละกันนะโอเคมาลูกมาตีกลองกันต่อเลยไม่รู้เป็นไรนะลูกครับคุณแม่ โหแม่ครับสนุกมากๆเลยอย่าบังคับเลยนะลูกเดี๋ยวลูกเผลอตีลูกโป่งแล้วลูกโป่งแตกแม่ไม่ซื้อให้เรานะลูก ครับคุณแม่โหสนุกจังเลยอะครับสนุกอะ นี่พี่หนูอยากตีต่อพอแล้วลูกเห็นไหมพาติดมันจะ แม่ว่ามันก็ใกล้ค่ำแล้วนะเดี๋ยวไปเดินสัก เดี๋ยวแม่ว่าเดี๋ยวแม่จะพาไปเดินสะพานสักนิดหน่อยนะลูก ครับคุณแม่ ค่ะคุณแม่มาตีเสร็จก็กลับบ้านเลยผมไม่อยากตีแล้วครับอ่ะถ้านั้นก็กลับบ้านจ้ะลูกมาลูกปะไปกันลูก มากลับบ้านได้แล้วนะ กลับบ้านนะเมื่อกี้ขยับไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ค้าง <laughs> อ้าวลูกไปไหนผมติดค่ะแม่ ฮ่าฮ่าพี่สมน้ำหน้าอย่าทะเลาะกันลูกแม่ แม่ตามใจน้องหน่อยนี่ก็หืมโหแม่ทำไมแม่จับมือน้องอีกแล้วอ่ะก็จับให้มันเท่าๆกันดินี่ลูกแม่ก็จับเท่าๆกันแล้วนะ อะไรของแม่ก็ตอนที่แม่จูงมือหนูไปตีกลองไงลูก ถ้าแม่จับมือหนูมันก็ไม่เข้ากันสิถ้านั้นแม่ก็ไม่ต้องจับมือใครเลย ไม่ได้ลูกเดี๋ยวน้องโดนรถชนแล้วผมอ่ะ โหหนูเดี๋ยวหนูแล้วทำไมแม่ไม่อุ้มผมอ่ะ อุ้มยังไงไหวโลกน้ำหนักเท่าไหร่เราอะ แค่สามสิบเองโอ้หือ อะไรเนี่ยลูกหนักขนาดนี้แม่อุ้มไม่ไหวหรอก น้องแค่ยี่สิบ น้องแค่ยี่สิบแปดกว่าๆเองลูกนี่หนูสามสิบแม่จะไปอุ้มไหวเหรอลูก แล้วทำไม แม่ไม่อุ้มหนูคะหนูยี่สิบแปดแม่ก็อุ้มไม่ไหวแล้วจ้ะลูกแหม แม่อุ้มได้เฉพาะตอนเด็กตอนที่ ตอนที่หนูยังเบบอกอยู่เบบีอยู่ ค่ะคุณแม่ ครับคุณแม่ ไม่ลืมลูกโป่งใช่ไหมไม่ลืมค่ะเพราะหนูถือตลอดเวลาผมก็เหมือนกันครับ ฮ่าชอบทะเลาะกันนี่ จริงๆเลยสองพี่น้องคู่นี้แม่จะปวดหัวรู้งี้แม่ขอพรให้หนูไม่ทะเลาะกันก็ดี จริงๆเลยนะลูกแหม ทะเลาะกันได้ทั้งวี่ทั้งวันไม่รู้จักสึกอะไรเลยเหรอลูก แหม แม่นี่ ปวดหัวทนอยู่นะลูกอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องน้ำข้าว Channel ด้วยนะคะบ๊ายบาย